วันนี้จะชวนมาทำคอหมูย่างกับน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ มีวิธีทำอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับเมตตาพาทำ ถ้าเมตตาทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ ผักชีฝรั่งนี่ขึ้นเองนะคะ เต็มพื้นที่เลยค่ะ เดี๋ยวมาเก็บผักชีฝรั่งก่อน แล้วก็เก็บมะนาว ใช้แค่ไหนเก็บแค่นั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมหมักหมูกัน โดยหั่นคอหมูเป็นชิ้นก่อน ขั้นตอนการหมักนะคะ ใส่น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยนมสด 1 ช้อนโต๊ะ เกินก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ขยำให้เข้ากัน น้ำปลากับนมสดแค่นี้หมูก็นุ่มมากแล้วค่ะ หมักทิ้งไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ระหว่างที่หมักหมูเราก็มาคั่วข้าวเหนียว คั่วให้เหลืองแล้วก็โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตักพักไว้ คั่วพริกแห้งนะคะ คั่วจนเหลือง ใส่น้ำมันไปนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็เอามาโขลกให้ละเอียด ส่วนผสมและเครื่องปรุงดูได้ที่ใต้คลิปนะคะ ขั้นตอนการทำน้ำจิ้มค่ะ ใส่น้ำตาล น้ำมะขามเปียก น้ำปลา แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไป ใส่หอมแดงซอย ข้าวคั่ว พริกป่น ผักชีฝรั่ง คนให้เข้ากัน เทใส่ถ้วยน้ำจิ้มค่ะ ได้แล้วค่ะน้ำจิ้มคอหมูย่าง นำกระทะแบนขึ้นตั้งไฟค่ะ ใครไม่มีก็ใช้ตะแกรงนะคะ แต่ป้าจะใช้กระทะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันมันหยดลงไปแล้วมันจะเกิดควัน ย่างด้วยไฟอ่อนๆค่ะ แล้วก็หมั่นพลิกกลับด้านนะคะ ย่างจนสุก สุกแล้วก็นำมาหั่นดูเซนของมันนะคะ ต้องหั่นขวางเซนนะคะ มันจะได้ไม่เหนียว แล้วก็หั่นเฉียงเฉียงชิ้นไม่บางหรือไม่หนาเกินไปค่ะ พร้อมเสิร์ฟลองทำดูนะคะ อร่อยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยและสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ